นิดนึง
เออเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
โอเคครับ
อ๋อเมื่อกี้นะนะ
อ่ะยัง
แต่
พวกนี้
ก็ตอนนี้นะ
น้าตีรอรอจังหวะอย่าง
ละ
คะ
เดียว
ละ
อ่า
อันนี้ผมอินเสิร์ตไว้ให้แล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
ตอนนี้แนนก็มาออกรายการ Fasai ดาราวา
ไอ้ผมรอเอง
อย่ารีบอย่ารีบ
ไรตี้
เออเออผมไม่
ตัดนะ
อ่ะ
รีบ
น้ำ ของมาดามเคสน้ำแม็ก
เปิดสามตัวเลยนะ
ต่อเลย
น้ำผลไม้ตระกูลเบอร์รี่
ไม่
เดี๋ยวซอยให้เดี๋ยว
แม็ก
ค่ะ
กำลังเปิดกำลังเปิด
ค่ะขวดเดียวจบครบเรื่องสุขภาพค่ะ
รถฝาฝา
ค่ะ
ถ้ามีตะคอมก็ไม่เป็นไรไม่มีตะคอม
แล้วก็เวกาบามสิ
อ่าเวกาบามใช่มีเวกาบามด้วยนะคะ
นะ อ่ะ
เวกาบามแก้นิ้วล็อกแก้เส้นเอ็นแก้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรปวดเมื่อยอะไรเงี้ยได้หมดเลย
อ่านะคะสนใจเบอร์โทรเร็ว
ศูนย์แปดแปดหกสี่เก้าสี่สี่เก้าห้าค่ะ
ก็กดไลค์กดติดตามนะคะ Fasai skyblue channel นะคะแจก ไปทำหน้าฟรี สองพัน บาท นะคะก็รายการเรานี่นะคะก็ออกทั่วโลกค่ะเพราะฉะนั้นสิบสายแรกโทรเข้ามาเรามีของที่ระลึกให้เนาะ
ค่ะ
ให้ดูหมอฟรีเอาอาจารย์แนะนำหน่อย
ค่ะ ก็ถ้าอยากจะดูฟรีนะคะก็กดไลค์กดแชร์นะคะแล้วเดี๋ยวตรงนี้เราจะมีการสุ่มผู้โชคดีนะคะสิบท่านเท่านั้นค่ะ
ค่ะตอนนี้อยู่ที่ห้องส่งอัดรายการพร้อมยังป๋า
เดี๋ยวจ้าแป๊บนึง
อ่ะ <laughs> งั้นถ่ายไปก่อน ก็วันนี้รายการเราเนี่ยเราอัดที่ ห้องส่ง Fasai skyblue channel นะแล้วก็วันนี้เพื่อนๆก็ต่างมาเอาสินค้ามา present กัน และของเราเนี่ยเรามีทีวีออนไลน์ซึ่งเราสามคนเนี่ยจะมาออกรายการกันใครที่เขามีสินค้าเนาะ
ค่ะ
ก็สามารถจะนำสินค้ามาแล้วเราก็จะไลฟ์สดออกรายการเนาะไม่ว่าจะเป็นสินค้าของท่านเราออกให้ฟรี นะไม่ว่าจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ โอท็อป
อืม
ใช่ไหมอาหารเสริมและอะไรอีกที่เราจะรับมา
ค่ะ ก็มีในส่วนของได้หมด
กระเป๋ารองเท้าคือ everything
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะส่งเสริมอาชีพทุกประเภท
ตัวเองก็ ทุกประเภทนะ
ค่ะ
อ่าแล้วอย่าลืม Queen Beauty กับ
พี เอส เค สองศูนย์ศูนย์ห้าค่ะ
ค่ะก็ ตอนนี้ใครเป็น member ก็สามารถจะ ซื้อในราคาถูก
ได้ซื้อในคา member ได้
นะ ก็อย่าลืมนะคะของเรามี ทำบุญสถานีวันที่ ยี่สิบสี่กรกฎาคมสองห้าหกห้า
เนี่ยตรงกลางเนี่ย ไม่กลาง
ทำบุญเสร็จแล้วล่องเรือ
ไม่กลางเนี่ย
เราสามคนก็จะไปเป็นพิธีกร
เออ เป็นไม่ได้
นะล่องเรือเพราะฉะนั้นลงทะเบียนก่อนนะอ่าสถานีเสร็จหรือยัง <laughs> ค่าเวลา behind the scene บ๊ายบาย
ซอยให้